สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เราก็มีความรู้มาให้อีกแล้วสำหรับสาวไทยที่อยู่ประเทศไทย
ค่ะ
ติดต่อคุณชัยมาบอกคุณชัยคะ มีปัญหาดิฉันอยู่ที่นี่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ไปทำงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาหย่าร้างกับสามีที่ประเทศไทยมาแล้วตอนนี้สามีตุยไปแล้ว มีสิทธิ์ได้อะไรบ้างแต่ตามกฎหมายแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาฟังผมนะ ตามกฎหมายแล้วสามารถมีสิทธิ์ได้เงินเกษียณก็คือได้เงิน pension จากสามี
อืม
โดยที่ภรรยาไม่รู้เรื่องอะไรเลยวันนี้โทรมาหาเรา
ค่ะ
เราได้ค้นเอกสารเจอเอกสารต่างๆที่ ภรรยาหรือว่าลูกค้าคนนี้ให้เรามาเราได้ตรวจสอบแล้วว่า สิ่งไหนที่ลูกค้าได้อะไรบ้างในจุดนี้นะครับเรามาพูดคุยกันแล้วก็ให้ความรู้คนไทยในประเทศไทยว่าถึงคุณจะหย่าร้างไปแล้วกับสามีนะครับแล้วคุณถือสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ด้วย ตอนนี้คุณอายุหกสิบกว่าแล้วจะได้เงินเกษียณแล้วต้องเดินเรื่องไงบ้างมาหาบริษัทเราไหมเป็นยังไงบ้างและบางคนอ่านเอกสารไม่เป็น
ค่ะ
เราขอดูเอกสารเมื่อค้นเอกสารทุกอย่างหมดแล้วสรุปว่าเจอทั้งหมดสี่ตัว
ค่ะ
pension สี่ตัว
ค่ะ
แล้วก็เงินหย่าร้างกับสามีได้ด้วยเราได้ตรวจสอบทุกอย่างหมดแล้วเจอทุกอย่างหมดเลยนะครับตอนนี้ลูกค้าเราจะพูดคุยกับเราแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลไม่ต้องบอกทั้งสิ้นเราจะอธิบายให้ฟังว่าเราเจออะไรบ้างครับเดี๋ยวขออนุญาต พูดคุยกับลูกค้านะครับผมมา โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับผมไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะครับผม
ค่ะ
ผมถามก่อนนะตอนนี้นะครับเราได้รับเอกสารจากคุณพี่เรียบร้อยแล้วคุณพี่ครับคุณพี่ถือสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอเคคุณพี่ถือสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์เนาะโอเคนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณพี่หย่าร้างกับสามีที่ไหนครับ
เอ่อ ที่เมืองไทยค่ะ
ที่เมืองไทยจบครับคุณพี่แต่งงานกับเขากี่ปีครับ
โอ้โห ตั้งแต่ปีเก้าหนึ่ง
ประมาณกี่ปีประมาณกี่ปี
สิบสามปีค่ะ
สิบสามปีนะแล้วก็หย่าร้างที่ประเทศไทยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ ใช่
ตามกฎหมายแล้วเราขอพูดตามกฎหมายว่าเมื่อคุณแต่งงานนะครับคุณมีสิทธิ์ได้เงิน pension จากสามีครึ่งหนึ่งจากสามีนะครับผมเราได้ตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้คุณพี่อายุหกสิบสี่ต้องเดินเรื่องเงินเกษียณ นะครับผมแล้วเงินบำนาญของพี่เองนะครับตอนนี้เราต้องทำจุดนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตอธิบายให้ฟังครับเดี๋ยวน้องบีจะอธิบายให้ฟังครับอ่ะบีครับผม
ค่ะสิ่งที่ทางคุณชัยนะคะตรวจ
อ่ะ
เจอนะคะ ที่ที่ค้นหาข้อมูลให้กับลูกค้านะคะ
อืม
มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เงินเกษียณจากระบบ เอ เอช วี เอ วี เอส
ครับ
เราเดินเรื่องกับหน่วยงานรัฐสวิตเซอร์แลนด์ให้ตั้งแต่ต้นยื่นเอกสารแทนลูกค้าประสานงานภาษาทั้งภาษาเยอรมันและฝรั่งเศส
อืม อ่ะอธิบายว่าเงินเกษียณก็คือจากเจนีวานะครับตัวนี้ของของเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับเรามีทีมงานที่อยู่ประเทศนั้นนะมีใบมอบอำนาจให้ด้วยก็คือเงินเกษียณคุณพี่นะครับผมเราเดินเรื่องให้ด้วยเพราะว่าตอนนี้คุณพี่อายุหกสิบสี่นะครับ
ค่ะ
เราเดินเรื่องตัวนี้ให้ด้วยนะครับผมเนาะในจุดนี้นะครับอันนี้เรารับและเรารู้แล้วว่า เลขที่บัญชีธนาคารส่งมาให้เราด้วยนะเพราะว่าเงินจะเข้าเลขที่บัญชีธนาคารลูกค้าคนเดียวไม่เข้าที่เรานะแต่เข้าที่คุณ
ค่ะ ค่ะเดินเรื่องโดยที่ลูกค้าไม่ต้องได้เดินทางเอง
คนเดียว ไม่ต้องไปบินไปที่ต่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับทางเราจัดการให้เพราะเรามีทีมงานอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ใบมอบอำนาจผมส่งให้คุณพี่แล้วนะเห็นไหมครับผมคุณพี่ต้องเซ็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีใบมอบอำนาจเราไม่สามารถเดินเรื่องให้ได้
โอเคค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ต่อครับ
ข้อสอง เงินจากกองทุนประกันชีวิต บี วี จี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราตรวจสอบเจอชื่อภรรยาเป็นผู้รับผลประโยชน์ ดำเนินการให้จนลูกค้าได้รับเงินส่วนนี้เรียบร้อย
โอเคตัวที่สองคือ บี ฟ เก หรือภาษา บี วี จี ที่จะได้ตัวนี้เป็นเงินเขาเรียกเงิน pension นะครับเงิน pension ก็อธิบายว่าเงิน pension เป็นของเอกชนเงินเกษียณของตัวเองที่สามีเขาจ่ายหรือคุณจ่ายเองอ่ะนะครับผมของ อาร์ ฟ หรือ เอ เอช วี เนี่ยเป็นของทางรัฐบาลเพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกันไอ้เงิน pension ตัวนี้ผมพูดว่าเงิน pension ตัวนี้ที่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ย อันนี้เราติดตามให้ด้วย
โอเคค่ะ
โอเคไหมครับตัวนี้เราเจอแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการการหย่าร้างคุณกับสามีที่สิบกว่าปีเงินเนี้ยเราเจอแล้วนะครับผมโดยที่คุณไม่บินไปที่นั่นเราส่งเอกสารให้เรามาเราขอวิเคราะห์เมื่อเราวิเคราะห์เรียบร้อยหมดแล้วเราอธิบาย เอฟ ซี ฟังว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หย่าร้างกับสามีคุณได้แล้วอยู่ที่มือคุณแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับโอเค
ค่ะ
ต่อครับผม
ข้อสาม เงินบำนาญจากบริษัท <coughs> สวิส จากบริษัทสวิสไลฟ์
ครับ
เพนชั่น
ครับ
เราส่งเรื่องถึงบริษัทโดยตรง
อืม
ทำการยืนยันสิทธิและตรวจเอกสารและเตรียมเอกสารให้ครบ
Swiss Life คือเอกชนเหมือนกันที่เราเจออีกตัวหนึ่งก็ต้องติดต่อทางนั้นว่าเงินนี้ต้องเข้าบัญชีลูกค้าคนเดียวก็คือบัญชีคุณพี่คนเดียว
ค่ะ
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าบัญชีของเราเพราะฉะนั้นเราเดินเรื่องนี้ก็เดินเรื่องให้ได้เงิน pension ของ Swiss Life มีหลายๆตัวครับผมที่อยู่ข้างในนะอันนี้ก็ได้ด้วยที่เราเจอนะเป็นข่าวดีมากเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่ะครับผม
และตัวสุดท้ายนะคะที่เราตรวจเจอคือตรวจสอบสถานะการทำงานกับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
บริษัทอะไรนะ
บริษัทที่เราเจอ
ค่ะบริษัทที่เราเจอค่ะ
เราไม่บอกชื่อบริษัท
เป็นบริษัทเก่าของลูกค้าเราตรวจสอบให้ว่าเคยทำงานที่นั่นจริง
ตอนนี้ อ่า อืม อืม
พร้อมทั้งติดต่อเพื่อขอหลักฐานใช้ประกอบสิทธิ์ค่ะ
คือคนไทยหลายๆคนที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่เมืองไทยแบบถาวรไม่เอาเงินจากทางบริษัทไปนะครับคุณไม่ได้เอาไปเพราะฉะนั้นเราขอยื่นสิทธิว่าเงินนี้ต้องเข้าบริษัท
ค่ะ
ก็คือเราต้องติดต่อทางบริษัทไปแล้วก็ขอเงินบริษัทที่เขาหักไปทุกทุกเดือนทุกเดือนน่ะเงิน pension น่ะขอคืนด้วยเพราะคุณอยู่ที่ที่ประเทศไทยเนาะไม่อยู่ที่ต่างประเทศ
อืม
เคลียร์ไหมครับถ้าหมดสี่ตัว
โอเค
ค่ะ
ไอ้ตัวหนึ่งที่คุณจ่ายมาแล้วน่ะอันนี้แล้วแต่นี่เราเราเห็นอีกสามตัวที่เราตรวจสอบเราเห็นไอ้สามตัวดีไหมครับตอนนี้
ดีมากค่ะ
ดีไหมเป็นไงบ้างพอเราส่งให้ทีมงานเราดูเรียบร้อยหมดแล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้เราเจอแล้วรวดเร็วไหมครับวันนี้
เยี่ยม ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ
อืมนะครับผม ที่ที่เราเจอตั้งสามตัวเงิน pension ของคุณแล้วก็เกษียณตอนนี้คุณพี่อายุหกสิบสี่ก็ต้องเดินเรื่องเงินเกษียณนะครับผมเนาะเพราะคุณพี่ถือพาสสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ที่จะขอเงินเกษียณด้วยครับผมที่นั่นนะครับผม ได้น้อยได้มากก็คือเงินของคุณพี่
ค่ะ
เลขที่บัญชีจะเข้าเลขที่บัญชีของคุณพี่คนเดียวไม่เข้าที่ผม
โอเค ค่ะ
เคลียร์ไหมครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ พอมารู้ความจริงแล้วว่าได้ทั้งหลายตัวเนี่ย
ดีใจมากเลยค่ะสบายใจ สบายใจจริงๆขอบคุณมากเลย
ฮะ ไม่เป็นไรครับทางเราบริษัทคุณชัยไทยปราตุงก็จะเดินเรื่องให้เร็วที่สุดแล้วก็วันนี้ขออนุญาตให้คุณพี่ พยายามที่จะเซ็นใบมอบอำนาจให้เราด้วยเพราะเรามีทีมงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับผม
ได้ค่ะได้จะรีบ
เคลียร์ไหม
เคลียร์ค่ะ
มีคำถามอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณจริง
ตื่นตื่นเต้นใช่ไหมครับเนี่ยที่เราเจอเนี่ย
ๆตื่นเต้นสุด
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นคุณพี่ไม่ต้องบินไปที่นั่น แค่เซ็นใบมอบอำนาจเดี๋ยวน้องซาร่าลูกสาวผมจัดการให้เองที่ต่างประเทศ
ๆค่ะ ฝากขอบคุณซาร่าด้วยนะคะ
ครับผมเนาะก็เดี๋ยวเขายังไม่ตื่นนะตอนนี้มันแค่ประมาณจะหกโมงแล้วนะครับเขายังไม่ตื่นนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวตื่นปุ๊บผมส่งงานทีมงานผมเตรียมส่งเอกสารไปให้แล้วทุกอย่างที่คุณพี่ส่งมานะครับเราส่งไปให้เขาแล้วจากนั้นปุ๊บก็รอแค่ใบมอบอำนาจจากนั้นเขาก็โทรติดต่อส่งอีเมลไปไปหน่วยข้าราชการทุกๆจุดจุดจุดเลยสี่จุดที่เขาต้องโทรไปวันนี้ แล้วเราก็จะรายงานคุณด้วยว่างานไปถึงไหนแล้วด้วยเลขที่บัญชีของคุณนะครับ ส่งมานะครับจากนั้นเงินเงินแม่ไม้เอ่ยเงินเกษียณเอ่ยของคุณและเงิน pension ของคุณเอ่ยของคุณเอ่ยก็จะเข้าเลขที่บัญชีของคุณจะไม่มีสิทธิ์เข้าที่บริษัทของเรา บอกไปก่อนด้วยความสบายใจ
ค่ะ
เพราะตามกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เงินต้องเข้าเลขที่บัญชีของลูกค้าคนเดียว
ใช่ค่ะขอบคุณมาก
เคลียร์นะโอเคนะครับผมมีอะไรฝากฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี ไหมที่ฟังผมอยู่
คือเป็นโชคดีมากเลยที่ได้เจอคนไทยเพราะว่าปกติไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ถ้าใครมีปัญหาแบบเนี้ย ปรึกษาคุณชัยได้เลย
อืมครับคุณติดต่อ
นี่ภูมิใจมาก
ช่องทางไหนคุณติดต่อผมช่องทางไหนเนี่ย
คือตอนแรกเนี่ยจะ search ใน Google เพื่อหาว่าบริษัทคนไทยไหมที่จะช่วยตรงนี้ได้
อืม อืม
แล้วก็จะเจอคุณชัย
อืมคิดยังไงมาใช้บริษัทเราครับผม
บริษัท ค่ะ
คิดยังไงครับ
เขาขึ้นว่า
คิดยังไงมาใช้บริษัทเราหรือว่าของเราเด้งขึ้นมาแล้วมีมี
ไม่
feedback ที่ดีหรือว่ามีความเชื่อถือที่ดีกว่าคนอื่นยังไงครับ
มีความเชื่อถือที่ดีค่ะเพราะว่า
อืม
ติดต่อลูกค้าแล้วก็บอกรายละเอียดเรียบร้อยเลยว่าอย่างนี้นั่น
ครับ อืม
บอกตรงๆเลยว่า เป็นคนแก่คนเดียวไม่รู้จะปรึกษาใคร
ครับ
และอยู่ๆมาได้รับคำปรึกษาแล้วช่วยเหลือที่ดี
ครับ
ตรงนี้เลยค่ะใครต้องการแบบนั้น
ต้องบอกไว้ก่อนผมนิสัยผมเป็นคนตรงนะตรงไปตรงมาเท่านั้นเองอะ ฮะไม่ไม่ซิกแซกอะไรตรงไปตรงมากับลูกค้ามีอะไรก็พูดแบบตรงๆอะสบายใจทั้งสองฝ่ายคุณสบายใจทางเราสบายใจทำงานแบบคุณภาพที่ดี
ชอบ
แต่ฝ่ายไหนไม่สบายใจอีกคนทุกข์ไม่ไหวครับ นะครับผม
มีแต่เจริญเจริญละค่ะคุณชัยแบบนี้
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวทางเราจะเดินเรื่องให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะส่งงานให้น้องซาร่าที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเดินเรื่องต่อไปนะครับผมคุณพี่วันนี้ขอขออนุญาตคุณพี่เขียนใบมอบอำนาจเซ็นใบมอบอำนาจ
โอเคค่ะ
scanner เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งมาให้เราทางเราทางอีเมลด้วยนะครับผม
เอ่อค่ะโอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็ เรียบร้อยกลับกลายว่าที่เขาคิดว่าไม่ได้อะไรเลยคิดว่าแค่ได้เงิน
ค่ะ
pension แต่เรามาดูเอกสารแล้ว ได้ทั้ง สามสี่ ตัว
ค่ะ
ก็ดีใจกับลูกค้าไปด้วยนะครับเพราะว่าเราตรวจสอบให้ก่อนเขาก็เสีย <coughs> เสียค่าตรวจสอบให้เรามา เราก็ตรวจสอบแล้วกลับกลายว่าวันนี้เขาดีใจว่าเฮ้ยเจอตั้ง หลายสองสามตัวนะที่เขาจะได้เงินเพิ่มก็คือเงินของลูกค้าเนาะ นะครับ เป็นไงบีวันนี้
ค่ะ
พอเราตรวจสอบแล้วเป็นไง
ก็คือจริงๆอ่ะสิทธิ์ของลูกค้าที่เพิ่มมาก็ตั้งสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งลูกค้าเองเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนอันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าก็เป็นข้อความแบบเขาเรียกอะไรก็เป็นสิ่งใหม่ๆแล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝาก
อืม อืม ใช่ ใช่
เอฟ ซี นะคะก็คือเหมือนกับว่าบางทีอะค่ะก็เข้าใจ เอฟ ซี นะคะบางทีเราไม่รู้เรารู้แค่ภาษาแค่การสื่อสารแต่ในส่วนของเอกสารในส่วนของกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ทราบอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ใช่ ใช่ เมื่อกี้เขาส่งเป็นภาษาเยอรมันหมดเลยนะที่ผมมานั่งอ่านเป็นปึ๊กเลยผมก็มานั่งอ่านดูว่าอะไรเป็นไงบ้างกลับกลายมานั่งอ่านชั่วโมงชั่วโมงกว่ามั้งอ่านี่เจอนะอันนี้เจอนะอันนี้เจอคือ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บีต้องเข้าใจว่าผมทำงานจุดนี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะเข้าใจ
ผมเห็นเอกสารผมก็รู้แล้วคืออะไร
ค่ะ
เหมือนกับว่าข้าวข้าวผัดทุกวันน่ะเราก็รู้แล้วอะไรคืออะไรเอกสารอะไรเนี่ยเราก็ผ่านหูเปิดตามาเยอะเรารู้ใบนี้คือนี่นะใบนี้คือนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็พอเสร็จเรียบร้อยตรวจสอบก็โทรหาลูกค้าบอกว่าลูกค้าผมเจอตัวนี้นะ
ค่ะ
เออคือเจอเงินของ Swiss Life นะของสามีคุณนะที่หย่าร้างกันแล้วได้คนละครึ่งตามกฎหมายได้หย่าร้างได้คนละครึ่งเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็ได้ต่างหากอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นคนกลางเราต้องการทำงานแบบจริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ลูกค้ามีผลประโยชน์ได้มากที่สุด
ค่ะ
อ่าอ่าบางคนบอกว่าคุณชัยคะมีบางคนเขียนว่าคุณชัยคะอ่าสามีเสียชีวิตค่ะหรือตุยไปเนี่ยแต่ดิฉันไม่มีรายได้เยอะเลย
ค่ะ
จ่ายก่อนครึ่งได้ไหม เราเมื่อกี้ตอนเช้าเราประชุมกันใช่ไหมในจุดนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว่าเราก็จะช่วยเหลือคนไทยบางคนผมเข้าใจนะบางคนบอกว่ามีเงินก็จ่ายไปเถอะนะแต่บางคนบอกไม่มีไม่ไม่เหลือเลยก็จ่ายไปส่วนหนึ่งกันได้ไหมเราก็ต้องทำสัญญานะครับจ่ายทีหลังให้เรานะครับต้องทำสัญญานะครับก็ เราจะช่วยแล้วกันนะแต่ต้องมีสัญญาการงานแต่ต้องจ่ายให้เราส่วนหนึ่งก่อน
อืม
ทีหลังค่อย ทีหลังได้เงินปุ๊บค่อยผ่อนจ่ายก็ได้นะครับเราคิดว่าคนไทยบางคนเหมือนว่าสามีตุ้ยไปแล้วเนี่ย
ค่อยผ่อนจ่าย ค่ะ ค่ะ
จ่ายค่าศพไปค่านู่นค่านี่จะมาจ่ายเราค่าทำงานอีกก็ไม่ไหวนะผมเข้าใจนะในจุดนี้เมื่อตอนเช้าก็เลยประชุมกันว่าอ่ะเราจะรับงานนี้ไหมเพราะว่างานนี้หลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยก็ไม่มีเงินที่จะมาจ่ายเพราะคุณต้องเข้าใจที่นู่นเป็นเงินแฟรงก์
ค่ะ
เงินยูโรมันแพงอยู่แล้วนะครับมันแพงไม่ใช่ถูกถูกถ้าคุณบอกว่าเอ้ยสี่ห้าพันคุณก็ไปทำเองแต่ตามกฎหมายแล้วมันใช้เงินเยอะมากที่ต่างประเทศเรื่องทรัพย์สมบัติยิ่งเยอะขึ้นใหญ่ใหญ่เลยแต่เงินแม่ไม้ก็เรารับทำแล้วก็คุณสามารถผ่อนผันให้เราได้ด้วยอันนี้เรามานั่งพิจารณากับลูกค้ากับทีมงานของเราว่าน่าจะทำตัวนี้ให้ให้ให้ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยถ้าเขามีเงินไม่เยอะก็สามารถทำได้ผ่อนผันมาแต่แน่นอนมีสัญญา นะครับ
ค่ะ
เนาะประมาณนี้เรามีนักกฎหมายด้วยที่จะร่างจดหมาย
อืม
สัญญาให้ด้วยอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ เอฟ ซี ที่บอกเงินไม่อยากมีอยู่เท่านี้แหละแต่ไม่อยากกู้นะครับบางคนต้องไปกู้เงินมาต้องเสียดอกเบี้ยสูงอย่างนี้ก็เราก็ทำเพื่อให้ลูกค้า มีความรู้แล้วก็ ผ่อนผันไปด้วยดีกว่าเพราะบางผมผมเข้าใจนะ
ค่ะ
บางคนสามีตุ้ยเงี้ยแล้วไปทำงานศพมาแล้วไม่มีเงินจะจ่ายแล้วจะเดินเรื่องไงต่อนะครับเราก็
อืมค่ะ
เมื่อตอนเช้าก็ประชุมกันว่าโอเคเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศไทยก็จ่ายมาสักครึ่งหนึ่งก่อนที่เหลือค่อยว่ากันผ่อนผันกันได้อันนี้ก็คือข่าวดีสำหรับคนไทย
ค่ะ
ที่อยู่ประเทศไทยนะเห็นใจนะครับ เอฟ ซี เห็นใจว่าสามีดูไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีเงินที่จะเดินเรื่องอะไรต่างก็เห็นใจแต่ถ้ามาแล้วแบบว่ามีเงินอยู่แล้วไม่ไม่อยากจ่ายอันนี้ผมไม่เห็นใจนะเพราะผมต้องตรวจสอบบัญชีคุณอยู่แล้วว่ามีเท่าไหร่ นะมีจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงแค่ฟังผมก็รู้แล้วครับผมเนาะ
อืมค่ะ
โอเค มีอะไรคุยกับลูกค้าไหม เอฟ ซี ไหมเป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะก็คืออยากจะฝาก เอฟ ซี นะคะว่าถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้ามาปรึกษากับทางคุณชัยก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่คุณชัยบอกอะค่ะถ้าอย่างเออไม่มีเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาพูดคุยกันได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทาง
อืม ใช่ ใช่ มาเปิดใจคุยกันหน่อย
ค่ะเพราะทางคุณชัยคือบริษัทคุณชัยอะค่ะก็คือมีใจที่จะบริการแล้วก็อยากดูแลลูกค้าหรือ เอฟ ซี ทุกคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับผมวันนี้ก็
ก็ก็เชิญเข้ามาแบบปรึกษาก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็เป็นความรู้ดีใจด้วยกับลูกค้าคนนี้ที่ได้เจอไปอีกสามตัวเพิ่ม
ค่ะ
ตอนแรกแกคิดจะทำแค่ของแกหย่าร้างสามีแล้วไง
อ่าค่ะ
คิดว่าเดี๋ยวแกจะทำแค่เงิน pension ของแกก็คือแกถือพาสวิตนะฮะ
อ่าค่ะ
อ่าถือพาสวิตก็เอาตัวนี้พอแล้วพอผมตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็เออเจออีกสามตัวแกก็ดีใจเลยเงินก็เพิ่มไง
อืมค่ะ
เงินเพิ่มไปด้วย โอเค เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะเจ้าตีติดตามเอ่อคุณชัยนะเจ้าเพจคุณชัยนะเจ้าอย่างที่บอกนะเจ้ามีปัญหามาปรึกษากันก่อนได้นะเจ้าเพราะว่าทางทีมงานนะเจ้าก็คือมุ่งเน้นการบริการลูกค้านะเจ้าด้วยใจจริงนะเจ้าก็จะได้ก็ขอให้เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนนะเจ้าจะได้ก็ฝากด้วยเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับ สวัสดีครับผม